สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องน่ารัก Channel วันนี้นะคะทุกคนเป็นวันวิสาขบูชานะคะทุกคนน้องใบตองเนี่ยก็ จะไปแจก หมี่คลุกนะคะ
ใช่ใช่วันนี้นะคะ วันนี้เป็นวันวิสาขบูชาใช่ไหมที่น้องใบตองบอก
ใช่ ใช่แล้ว
แม่น้องออมนะคะ เป็นแม่เพื่อนน้องใบตองเองนะคะ ก็ให้แม่รถนะคะทำหมี่คุกทั้งหมด 44 กล่องนะคะ เพื่อจะนำไปแจก แล้วก็สั่งข้าวเหนียวหมูทอดอีก 32 ห่อนะคะ แม่รถเลยทำร่วมด้วยอีก 4 กล่อง เป็นหมี่คุก 48 กล่องนะคะ
ใช่แล้วค่ะทุกคน
แล้ววันนี้แม่รถก็เลยจะให้น้องใบตองเป็นตัวแทนแม่รถในการไปร่วมแจกอาหารให้ทุกคนนะคะ เป็นการทำบุญแจกทานนะคะ ขอให้ทุกคนไปร่วมกันทำบุญกับน้องใบตอง แล้วก็แม่ออมแม่เนียนแม่แอน แล้วก็อีกหลาย ๆ คนเลยนะคะ ทุกคน
ใช่แล้วค่ะทุกคนไปดูกัน
ไปตามน้องไปดูน้องใบตองไปดูกันนะคะว่า จะเป็นยังไงบ้าง จะมีคนมารับแจกอาหารเยอะไหม ทั้งหมดอาหารที่แจกในวันนี้นะคะ 80 ชุดเลยนะคะ ทุกคน
โอ้
ไปดูกัน
ไปดูกันจะหมดไหม ไม่รู้ ไปกัน
ไป นี้นะคะหมี่คุกก็เรียงไปเรียบร้อยนะคะ 48 กล่องนะคะ แม่แอนใช่ไหมคะ
จ้า จ้า
ทั้งหมด 48 กล่อง แม่น้องก็ห่อแม่ แล้วก็ตอนนี้รอข้าวเหนียว ป้าไปใส่ ฮะป้าไปใส่ ตอนนี้นะคะ เราก็มาร่วมทำบุญกับแม่น้องออมใช่ไหมลูก
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็อีกใครคือมีคนทำบุญเยอะมากเลยตอนนี้มีหลายคนเลยเป็นเพื่อนแม่น้องออมใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่แบบนี้ก็ร่วมกันหลาย ๆ คนในการทำบุญอ่ะออมมา ออม มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ออมมา อันนี้มาเลยมาเร็วมานี่มานี่ลูก นี่น้องออมมาเพื่อนมานะคะ ทุกคนตอนนี้ก็มา รอข้าวเหนียวรอแม่น้องออมจัดร้านนะคะ ทุกคนแล้วเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า วันนี้วันพระนะคะ แม่น้องออมกับเพื่อนแม่น้องออมหลาย ๆ คนอยากทำบุญกันเนาะวันนี้เราก็เลยจะมาทำบุญร่วมกันนะคะ ทุกคน นี่นะคะ
ข้าวเหนียวหมูสดโทรตามมาเหรอ ยังเนี่ยเดี๋ยว โทรศัพท์ยังวางอยู่นี่เลย
นี่แจกคนละชุดใช่ไหมคะแม่ มาทำอะไรกันคะสองสาวเนี่ย มาทำอะไรกันคะ
มาดู
มาดูมาทำอะไรคะ
มาลองกินค่ะ
<laughs> รอกินเหรอคะรอสักครู่นะคะ นี่หยิบหมี่คุกให้แม่ดูคนละกล่องสิคะ หยิบมาคนละกล่องนะคะ นี่นะคะ น้องใบตองน้องออมนะคะ ก็จะมาร่วมแจกหมี่คุกกันใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
นี่นะโอเควางไว้ค่ะ
แป๊บเดียวนั่นแหละหาย กลับมาไม่เหลือแล้ว
พร้อมแล้วนะ
มา
เอาเลยเอาเลย
ต้องรอแล้ว
ไม่ต้องรอละ
พี่เขียวก็ต้องกินแล้วข้าวเหนียวไก่ข้าวเหนียวหมูอ่ะเจ้ามีคุกไปวิรัต
หามเอาไกลเด้อหามเอาไกล เลือกความเลย
อ่า
ขอบคุณครับ น้ำบ่ให้
โอ้ลืมขอโทษ
นอนเดี๋ยวติดคอได้ไงอะแม่ <laughs> 48 กล่องเยอะมากๆนะทุกคน
เอาเราทุกวันแล้วออกไปอยู่นี้เลยมาหัน แล้วสั่ง คนตั้งว่ากี่ร้อยกันวะ มันก็ไม่ต้องถูกเลย ไงเขาเปิดแล้วก็จะเปิดต่อ เดี๋ยวรอข้าวเหนียวหมูอ่ะ
ข้างหลังมีข้างหลังนู้นมี
กำลังห่ออยู่กำลังปิดห่ออยู่
มาลูกมาแจกของเร็ว <laughs> อารมณ์ดีเจ้าตัวเล็กอารมณ์ดี อ่ะ
สงวนทีคนละชุดค่ะถ้า มันเล็กไป
มายืนมายืนมายืน
มันเล็กไป
ข้างในไก่ของไก่เลยต่อไป
มาพี่เกียวเอายัง เอาหมู อันนี้หมูไหมเนาะนี่หมูนี่ไก่ กับมีไหมเนาะ
แอนนุ่นดูแล้วแอนนุ่น แอนตกลงเอาโลเดียวนะ
เอาหมูนะเดี๋ยวนะ หมูนะ
เดี๋ยวมาดีกว่าเดี๋ยวมันมี
ร่องเหมือนขายเลยแม่
เออ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วอันนั้น ให้คนละหนึ่งชุดค่ะ อันนี้เอาอะไรคะเอาหมี่
ข้าวเหนียวครับข้าวเหนียวกับน้ำ
เอาหมี่ใช่ไหมโอเคข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวกับน้ำครับ
เส้นหมี่ค่ะพี่ ค่ะ
ไปต้องช่วยหยิบ
ต้องช่วยหน่อยต้องช่วยน้ำหน่อยลูก
ช่วยแม่หยิบ เอาน้ำใส่ลูกอ่ะ
โอเค
โอเค
ขอบคุณครับอะไรครับ
ช่วยแม่หยิบน้ำใส่ถุงลูก
น้ำ
มีข้าวเหนียวกับอะไรนะข้าวเหนียวหวาน
ต้องหยิบน้ำ
ข้าวเหนียวหมูจ้ะ
อันนี้หมู อันนี้ไก่ค่ะหมูฝอยยังไม่มา ค่ะหมู
ไปต้องช่วยแม่เอาน้ำใส่ลูก
น้ำเอาน้ำโอเคขอบคุณครับ
ต้องอย่าไปทางนี้นี่ลูก
เอามีใหญ่ใหญ่ของไหมเอาเพิ่มใครข้าวเหนียวมานี่ ใครข้าวเหนียวมาหาหนู
ไปขยับเอาน้ำให้แม่ลูก
ข้าวเหนียวเอาน้ำด้วย
เอาน้ำให้แม่เลยเลยค่ะลูก
โอเค
โอเคอ่ะ
แกเอารถมา
น้ำเดี๋ยวเดินไปเอาน้ำ เดี๋ยวลูกค้าหยิบน้ำเองเลยค่ะ เฮ้ยเห็นไหมเป็นลูกค้าไปแล้ว เป็นลูกค้าเราไปแล้วเห็นไหม
ร้อน
อันนี้ข้าวเหนียวหมูค่ะถ้าเอาอย่างเดียวอันนี้ข้าวเหนียวหมูข้าวเหนียวไก่ น้ำได้เลย
เอาน้ำใส่เลยค่ะต้องเอาน้ำเนี่ยน้ำใส่ให้พี่เขาลูก
เอาน้ำข้าวเหนียว
<laughs> สวัสดีค่ะ
น้ำหยิบเลยค่ะ น้ำเลยค่ะ อันนี้เอาข้าวเหนียวไก่
อันนี้เขาแจกค่ะ
วันตรงพี่หน่อย
น้ำได้เลยค่ะ
หนูเอาหมี่เอาอะไร เอาไหน เอาหมี่นะ
ไม่เป็นไรค่ะ
สองคนครับ
หยิบให้คนหลังเลยนะแจ๊ค
คนหลังด้วยเนี่ยคนหลังด้วย
อ่า
คนหลังน้ำ ข้าวเหนียวไก่ข้าวเหนียวไก่ทอด ข้าวเหนียวไก่ทอดก็มีเอาอะไรคะ
หยิบเลยค่ะคนละชุดค่ะ
หยิบได้เลยค่ะคนละหนึ่งชุดค่ะ
ให้คนละชุดจ้ะเอาเหรอ
ได้เลยค่ะแล้วก็หยิบน้ำ
อ้ายเหรอแล้วไม่เป็นไรแม่เก็บเลยเก็บเลย โอเคได้หยิบเลยค่ะระวังรถค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
แล้วไปเอาน้ำกัน
ขอบคุณมากครับ
ฝ่ายสนับสนุนอยู่ด้านหลัง นี่นะคะ ตอนนี้เราก็ แจกกันได้เยอะเลยนะทุกคนเพราะว่าวันนี้ทำค่อนข้างเยอะนะคะ มีคุก 48 กล่อง แล้วก็ข้าวเหนียวหมู 30 ห่อนะคะ
พี่เบน เอาข้าวเหนียวห่อหนึ่งอันนั้นน้ำคนหนึ่งค่ะ ให้คนละหนึ่งชุดค่ะร้านน้ำเอาน้อง
น้ำ
อันนี้ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะแค่อย่างเดียวแค่อย่างเดียว ว่าจะเอาตัวนี้เอาตัวเอง
อามาจ้า หยิบได้เลยค่ะคนละชุดค่ะ
ไปคนละหนึ่งชุดค่ะอันนี้ข้าวเหนียวไก่ทอดค่ะแล้วก็มีอันนี้ไม่กินนะคะนี่จะกินตะเกียบค่ะข้าวเหนียวไก่ทอดค่ะ ตะเกียบเดียวเลย ข้าวเหนียวไก่ทอดกับหมูค่ะเอาไข่แห้ง น้ำ
ถ้าขายแบบนี้นะดีเลย
ขายดีแบบนี้เลย
โอ้โหแม่รถจะให้พ่อหน่องออกจากงานเลย
ข้าวเหนียวไก่ทอดกับหมี่คุกอะไรคะ
ระวังหล่นนะลูก
เอามาเร็วเร็วเร็ว ก็ทันแล้วเนี่ยข้าวเหนียว พอดี มีไก่ทอดมีคุกอะไร
น้ำด้วยน้ำด้วย
ปล่อยไว้ยัง
พี่กับไปล่างเลยครับ
เอาหมูไว้ยัง
นี่ ผู้แรงใจดี
ไปแล้ว
ไม่ต้องอ่ะ
เสื้อชมพูเข้ามาด้วย
เอามาด้วยกันนะโอเค ยินดีกัน
วาระอะไรเนี่ย
ฮะ
วาระอะไรเนี่ย
ทางร้านเขาทำบุญไอ้นี้วันวิสาขะวันพระใหญ่ กินให้อร่อยนะคะแม่ค้าก็ตั้งใจทำ
อันนี้ข้าวเหนียวหมูทอดหรือหมี่คุกคะ
อันนี้มีการ
เรียกอะไรอ่ะ
อะไรการทำบุญ
แจก ทำบุญแจกข้าวเหนียวหมูกับหมี่คลุกใช่
แจก ข้าวเหนียวหมูปิ้งกับหมี่คลุกนะครับ
ตอนนี้หมดแล้วเรามาเกือบ100ชุดนะคะตอนนี้หมดละ
ทั้งหมดมามี100 ชุดนะ
ใช่เกือบ100ชุดเลยค่ะ
ก็จะมีสีชมพูด้วยนะครับกองทัพสีชมพูส่วนมากจะเป็น นางพญาเสือโคร่ง
<laughs> ดี
บุญไม่อยู่ ร้อนมาก ตอนนี้เหงื่อ
ตอนนี้คนแจกร้อนมาก <laughs> รีบแจกอย่างเดียวเลยร้อน
เราขออนุโมทนาบุญ
วันนี้แจกได้เยอะค่ะ สาธุร่วมกันร่วมกันค่ะ
กุศลด้วย นะครับในส่วนตรงนี้ ส่วนผู้บัญชาการ ก็
เป็นไงคะแม่
จะทานหมี่
อิ่มบุญกันทั่วหน้าเลยนะ อิ่มบุญเหงื่อไหลกันทั่วหน้า
เหงื่อไหลใครย้อย
โอ้หมี่คลุกอร่อยมากนะคะขอบคุณค่ะกินให้อร่อยนะคะ
มองกล้องหน่อยดิ มองกล้องหน่อย
อันนี้ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอค่ะโอเค จ้า
ส่งในโลกออนไลน์เลยนะ
<laughs>
เร็วเร็วเร็ว เด็กๆมาแล้ว หมอนเฮียงเราเนี่ย เหงื่อแบบว่าเหงื่อไหลแบบ
เออแดดเปรี้ยงมากอ่ะ เด็กน้อยมาแม่แจกเด็กน้อยหน่อย ระวังรถลูก หล่นแล้วหล่นแล้วถือไม่ไหว
จ้าก่อนจ้าก่อน จ้าก่อนลูก จ้าก่อนจ้า
ระวังรถนะลูกข้างหลังรถมา
ดิหยิบน้ำไปคนละขวด
หยิบน้ำไปลูก
พญาเสือโคร่ง กองทัพสีชมพู
ไปต้องหยิบน้ำ
แจกอาหารที่ วัดตาสามแยกสี่เหลี่ยมดินแดง
วันนี้นะคะเรามาทำบุญแจกอาหารให้ทุกคนเลยนะคะ ตอนนี้เราก็แจกอาหารหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คลิปนี้น้องใบตองก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe น้องใบตองกับพี่ใบเตยด้วยนะ อย่าลืมไปกดติดตามช่องปียาแอลด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย